ด่านสปรินต์เหรอเนี่ย เราเล่นตัวใหม่นะครับทุกคน นี่เลย ตัวทะเล ผมบอกเลยถ้าใครเล่นไปเนี่ยผมพูดตามตรงเลยแม่ง มันเป็นมันมีประโยชน์มากๆต่อทีม มันไม่ใช่โคตรขี้โกงนะ มันมีประโยชน์ต่อทีมมากๆครับตัวนี้ ผมพูดตามตรง อย่า มันโคตรเท่ โคตรเท่ ผมพูดตามตรงนะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกครับ ตัวนี้เพิ่งเล่นครั้งแรก ครั้งแรกคือตานี้แหละที่ผมเล่น <laughs> ฝั่งนู้นมันก็แค่หอกข้างแคร่ ตัวเข้ามีสองตัวครับ ตัวกัน ตัวซับ เอามาเลยครับ ทะเลสอง เดี๋ยวขอ skin skin เราไม่จำเป็นต้องเติมครับ เรามี skin ตามเก็บแถวถนนก็ได้ครับ แถวพื้นอะไรเงี้ย เรามีเฮ้ยมันน่าใช้แล้ว สู้เขาเพื่อน ไปเลย เออหือ เอาแหลกอะไร ปึ๊บ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดูดิ ปึ๊บ ปึ๊บ จุด โอ้โห โอ้โห ดูดิ
Spike down B.
ดูดิ มันไม่กล้าเข้าทุกคน มันไม่กล้าเข้าอ่ะ
Last player standing.
เออตาย <laughs> อุ้ย มีคนออกคนหนึ่งเหรอ ที่หนึ่งผมออก เออตายหากันหมด อู้แต่เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน คือแบบโคตรเท่ เอาฝั่งนี้ก็ได้ ไซเฟอร์ผมออกครับ น่าจะกลับมา โอ้เมื่อกี้เห็น ping ขึ้น สองพัน เลย อู้เอ้า กดผิด อืม มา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  คำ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  อุ้ย โอ้โห เจ็บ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  ไป โอ้โห โคตรชอบเลยตัวเนี้ย อุ้ย โอ้โห มาฝั่งนี้ครับ มา อุ้ย โอ้โห มั่ว skill <laughs> แล้วทีมกูก็ <laughs> อย่า แพ้ดีกว่าครับ ยอมแพ้
Defenders win.
เนี่ยผมอยู่แค่ rank เนี้ยครับ ทุกคน ไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นนะ ผมเล่นทุกวันนะ แต่ เอามาถ่ายเนี่ยก็นานๆทีจะมาถ่ายครับ แต่เนี่ยคือผมเล่นทุกวันนะ แล้วมึงแบบ อยู่แค่
Found.
rank นี่ครับ rank นี่อย่างเดียวเลย พอจะใกล้จะใกล้ไป Silver สามแล้วแม่งลงมาสองลงมาสองลงมาเรื่อยๆเลย มันเหมือนให้ผมอยู่แค่เนี้ยได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง rank แล้วตอนเนี้ย <laughs> ทุกวันนี้ผมไม่ซีเรียสเรื่อง rank นะ เพราะมันไม่ขึ้นให้ผม ทีมชนะแค่นั้นเองนี่ครับผม ทักทายกันนะ ให้มีคนทักทายเรา
Hello.
Yeah สวัสดี
Yo, what's up?
สวัสดี เอ่อ U M K
No.
No. Oh yes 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 U K.
What the heck?
<laughs>
Tiger, you you okay?
No no and you and you you gay.
Oh, fuck. Oh, jet K, jet K.
No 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 jet gay. So what gay?
What the hell?
มาเดี๋ยวเล่นด่านนี้อยู่นะครับ เราทักทายกับเพื่อนร่วมร่วมทีมไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ <laughs> อะไรของ Yes ว่า
พี่จ๋าน้ำจะแตก
<laughs> You gay? คนไทยนี่หว่า
No.
Where you from? <laughs> กูไม่ได้กูไม่เป็นคนไทย กูก็เป็นคนไทยเหมือนมึงได้แต่กูไม่พูด โอเค มาพวกเรา
Harbor Harbor you drop you drop spike Gekko you drop you drop drop spike
Go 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 go.
have you have
Oh fuck.
Spike down A.
<laughs> นี่โอ้โหดูดูดูน้ำทะเลดิทุกคน คือแบบ มันไม่มีใครกล้าเข้ามาเว้ย มันดีมากๆเลยอะ
โอ้
Yeah.
ซี ดี ซี ดี
พายุเข้าบ้านมันไงวะ
Last player standing.
โอ้โห เยอะไงล่ะ เออโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
้ fuck ถ้าเล่นแรงค์มันได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันก็ มันก็จะจริงจังกันหน่อยไง แต่นี่คือมันมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกหวยทุกคน มันก็แค่ลงแรงขึ้นแรงมันก็เป็นเกมมันอยู่สุดท้ายมันก็ขึ้นได้อยู่ดีแหละฮะทุกคน อย่าไปซีเรียสครับ ปึ๊บ ปึ้ง yeah go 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 จุ๊บ อ๋อ yeah
I'm drone I'm drone
ปึ๊บตึก
Holy shit.
yeah check over check over oh fuck
Last player standing.
กูว่าน้ำทะเลกูเนี่ยจะมีปัญหาต่อทีมนะ
Nah.
กูว่าน้ำทะเลผมเนี่ยมันมีปัญหาต่อทีมแน่เลยว่ะ เพราะว่าคือคือพูดตามตรงนะ คือมันมองไม่เห็นใคร มันก็มองไม่เห็นเรา เราก็มองไม่เห็นมัน คือต่างคนต่างมองไม่เห็นกันอะแต่มันก็ไม่ได้เป็น แต่ skill มันแพงมากเลยว่ะ คือมันโคตรแพงเลยว่ะ ตายแล้วทำไงดีวะท่านผู้ชม สวัสดีครับ มันต้องวางวางยังไงอะผมยังไม่มี skill วางนะ เพราะว่าวางข้างแรกเหมือนกัน โอเค go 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 one two three ปึ๊บปึ้ง go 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 go
They lock they lock you set up you set up ครับ inside.
Oh fuck เนี่ยเนี่ยไอวงเนี้ยมันยิงไม่เข้าครับ ยิงเราไม่เข้า คำคำคำ
อี
คำคำคำ
Last player standing.
Sorry sorry my bad.
โอ้ fuck fuck Omen ยิงใช้ skill มั่วหมดนะผมตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเป็นครับ เดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มก่อน คือรู้วิธีใช้มันอะแต่แต่แค่ยังยังไม่ชัวร์มากกับ skill ว่าแบบ เอ๊ะจะยังไงดีอะไรยังไงดีนะทุกคนนะ โอเค one two three come อ่าโอเค
I'm scan I'm scan
Chamber Chamber ปื๊ดปึกล็อกไป เอ้าล็อกแค่ตรงนี้ตายแล้ว
B B B
บล็อกตรงนี้ <laughs> แต่ว่าไปเลย โอ้โหตายแล้วมัวซัวหมดอ่ะโอ้โหมัวซัวหมดอ่ะ หือ
Last player standing.
yeah กูสว่ากูปวดหัว สว่ากูปวดหัวแล้วกูว่าสว่าอยู่
อันแรกของวันเฉย
เฮ้ยแต่ มันผิดที่ผมไหมวะเฮ้ยแต่มันไม่ผิดนะเว้ยไม่รู้แต่โทษตัวเองก่อนตอนเนี้ยมันต้องวางไงอ่ะ เออเดี๋ยวเช็คแบบก่อนนะทุกคนนะ ถ้าเป็นถ้าถ้า A เนี่ยเราวางตัวเนี้ยถูกแหละ แต่มันจะยืนตรงหน้าต่างกันทีเนี้ย หน้าต่างไม่ยิงสวนเข้ามาได้ วาง C เราวางถ้ามันมามิดปุ๊บเราก็วางแท็บตรงนี้มาแท็บเรายาวอยู่นะครับ แต่คือปัญหาคือ เราจะปลูกยังไงวะจะยึดยังไงดีวะ มันต้องเอาอ๋อไอ้กลมๆมาตรงนั้นแน่ได้ได้ได้อยู่นะ อุ๊ยโอ้โหโดนละโดนล็อกเป้าละ one two three โอเคโอเคโอเค
อัมอัมโด น
เดี๋ยวเอานี้ให้เพื่อนก่อนน้ำทะเลเพื่อนแล้วก็โยนไปตรงนู้น
ซีทีซีทีซีที
โอ้โห โดนละ
My ult's ready. What's this?
โอ้ฟัก
Last player standing.
ผมได้แค่ ซับเพื่อน
One enemy remaining.
จริงๆว่ะแต่สู้ไม่ได้
Tower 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 Gekko tower
แต่ถูกแล้วผมผมเอา
Kill my ally.
โอ้แม่งชุบเพื่อนอีกหาลาก ชิบหายละ
One enemy remaining.
อือหืออือหือ อือหือ
นี่ตาย
เอ่อตรงไหนดีอะ โอ้ยตื้อหมดแล้วโอเคถ้ามันดันมาตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราทำวางเหมือนเดิมวางแท็บเหมือนเดิม แล้วให้มันวาง โอเค nice อุ้ยเอาเอาไง เอาไงดี
เจ็ดเจ็ดวันเดียว
โอเค สไปสไปเอ๊ะ ตายแล้ว ขอปืนหน่อย come come A A clear โอ้ fuck come C come C come C
Spike down, C.
เวรกรรมแล้วตอนเนี้ย เวรเอ้ยน้ำแข็งมันขวางอ่ะ
Thirty seconds left. Last player standing.
โอ้
Spike down.
วางกลับเลย
Kill, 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 kill.
Clutch.
โอ้ fuck sorry อ่า
โอ้
<laughs> go let's go
Face your fear!
go
Throwing net.
อืม
Spike down A.
Cover me, cover me, cover me.
โอเค two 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 low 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 all low all low
One enemy remaining.
yeah
O P, O P, O P.
Nice.
No one escapes my sight.
Oh, you gay? So what gay?
No, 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 no.
Oh no. โอ้โหดู ทุกคนฆ่าใครไม่ได้แต่แต่กันให้ได้ พอกันปุ๊บเนี่ย พอมันมีน้ำด้วยความที่มันเป็นน้ำทะเลทุกคนก็คือแบบ ดีอะ คือดีก็คือมันอยู่ใน safe zone ของเราได้อะ เย้ Are you ready? One, two, three.
Throwing net.
Go, go. อืม วางข้างบน เพื่อไม่ให้มันยิงตอบโต้
Multiple enemies A.
โอเคครับ ตอนนี้
Want to play? Let's play.
ตอนนี้เรายึดซ้ายได้แล้วครับ เอาเลย Go. Oh, come back.
Fuck shit.
แกงแฟน
Omen, Omen.
Last player standing.
Oh fuck. ไม่ได้เก็บห้านะ โหห้าตัวสัตว์เอ้ย อันติผมใช้ไปแล้วด้วย เออ สวย โอ้ยแม่งมาซ้อน
Oh shit.
โอเค go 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 go
No escape.
ปุ๊บ ปล่อยไป ปล่อยไป
What the hell, Spike?
Plant the spike.
ปล่อยน้ำทะเลไปแล้วครับ
Oh shit.
Save save save
I know exactly where.
One enemy remaining.
โอ้ fuck yeah โอเคครับ น่าจะอยู่นี่แหละผมว่า come back come back come back Yes นี่โหดูดิ ผมชอบอ่ะ เฮ้ย มันดูเป็นแบบ safe zone เรามากเลยอ่ะ กูชอบเลย ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยครับ ไม่รู้ว่ามันเขาเล่นยากหรืออะไร แต่ผมว่าเล่น โอเคนะ skill แต่ละตัวไม่ไม่ค่อยยากมากครับ เฮ้ย แต่ผมชอบอ่ะ อุ้ยโคตรรักเลย กูเล่นทุกวันนะ กูเล่นทุกตา บอกให้ตัวเนี้ย <laughs> เล่นจนเบื่อ เอาให้เบื่อไปเลย มา ปล่อยน้ำทะเลไปครับ ถึงไหนหยุด ตรงนี้ โอเค กันครับ อยู่ข้างในไม่มีปัญหาครับ แต่อยู่ข้างนอกมีปัญหาแน่ กันน้ำทะเล ไปเข้าไป อืดอืม ตายหนึ่ง
What the hell?
โอ้ yeah โอ้
Fall back.
One tower, one tower, one tower, tower, tower.
โอเค โอเค
Last player standing.
โอ้ fuck
One enemy remaining.
Jett, Jett, Jett. Tower, tower.
My ult's ready.
นะ
nice สวัสดี
ดรอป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 
Just let them try.
เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วโดนล็อกเป้าอีกแล้วโดนตลอดเลยเนี่ยโอเค one two three กำกำกำเอาใหม่ครับทำใหม่ทะเลมาครับปึ๊บขึ้นมาบล็อกวางปึ๊บบล็อกวางตึกโอเคสวยตอนนี้หมด skill นะครับสวย
You will not kill my ally.
ไฮบอล โห you will not kill my allies เออเอาสิเอาสิเอาสิ
One enemy remaining.
โอ้ฟิกไม่อิมไม่อิม bro.
Fall มาดิมาดิโอ้โหน้ำทะเลมันแบบ
Run, run, run.
โอเคโคตร the best ไม่ใช่ทีมนะคือหมายถึงแบบความประโยชน์อะประโยชน์ของตัวเนี้ย
Last round in the half.
โคตร the best
They lock you gay.
no
Oh my god.
โอ้ <laughs> rush mid เอ่อ go see อุ้ยเอาละมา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  Are you ready? One two three โอเคโอเคมาแล้วครับตอนนี้ดันเข้าไปครับดันเข้าไปน้ำทะเลดันเข้าไปปุ๊บหยุดโอ้โหโคตรดีว่ะกูชอบว่ะโคตรชอบเลยจริงๆทุกคน
Face your fear!
อุ๊ยมาละ แม่งมาให้แม่งมาให้แม่งมาแฟงแฟงแฟง nice ดูมิดมิด
Last player standing.
โอ้แม่งเจาะมิดเจาะ ข้างหลัง
One enemy remaining. Blood.
nice
Never give up.
yeah
Switching sides.
ปรปรปัตตภี
อะโอ้ยิ่งกันนี่ยิ่งน่ากลัวมันยิ่งไม่กล้าเข้ามาขอดูนะเอากันไหนดี C หรือ C หรืออะไรดีแต่ C เรากันสะใจมากแต่ A เนี่ยมันจุดแคบเลยมันดันยากชอบชอบนะชอบไปตัวนี้ว่ากูกูรักเลยอ่ะกูรักมากยิงเยอะช่างแม่งมันซับเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนยิงดีกว่า
It's now or never.
come back come back come back come back
สมกสมก
No surprises.
โอเค come back
Sensor tripped. Blocking movement.
อื อหยุด
Throwing net.
เจอน้ำทะเลกูไป เจอน้ำทะเลไป
Reloading.
ส
โอ้เซิกโลเสกโล
อือ เข้าไซไม่ได้
One enemy remaining.
อุ้ยสไปดาว
Enemy spotted.
แล้ว
Spike down A.
Reloading.
โอ้โอ้โอ้
Reloading.
เซ็กเซ็ก come back เซ็ก come back go B go B go B
On your right, Harbor.
no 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 เซ็กเซ็ก come back เซ็ก come back
Thirty seconds left.
เดีย
Nice.
ไปไหนดี โอ้เกย์ What are you doing gay โอเค ผมกันสีแล้วกัน คือไม่ต้อง nerf ไม่ต้อง buff อะนะ ถ้าแอดมินอะไรดูดูคลิปผมนะ ไม่ต้องไม่ต้อง nerf ไม่ต้อง buff นะ
โอ้ซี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  run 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 ว้า
โอเคโอเค เคลียร์เคลียร์เคลียร์ smoke smoke
Help me help me Omen by Omen by Omen inside Omen inside Omen inside
So long. Reloading.
กระดาษกระดาษเจ็ดเจ็ดเจ็ดกระดาษวันกระดาษวันกระดาษ
นาย โอ้โอ้ low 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 fake fake go
กระดาษวันกระดาษ
Last player standing.
โอ้ low all low
One enemy remaining.
Cypher low Low low
กระดาษ
Spike down.
one น่
C.
โอ้นะ
า
Blood.
โอ้ yeah เราต้องหาพึ่งตัวเองแล้วว่ะ น่าจะเอาตัว อืม Spectre เหรอ Spectre ก็ได้ Spectre ก็ได้ น้ำทะเลไม่มีใครกล้าเข้าเราดิ อุ้ย โอ้โห โอ้โห fuck fuck
Go C go C
take easy take easy
No surprise. Barrier deployed.
มา
Target.
มา
Throwing net.
มาฮึด
Kill confirmed. Reloading.
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งโอเค มันไม่กล้าเข้า ไม่กล้าเข้า อืม มาสิ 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 อย่า โอ้ fuck fuck fuck
Slow slow walk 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 walk
โอเค โอเคดูอยู่ไม่มีใครกล้ามา เฮ้ย โคตรดีตัวนี้ ดีไม่ดีไม่รู้แต่ผมบอกเลยโคตรดี
One enemy remaining.
One more one
Spike planted.
โอเค Nice โอ้
Reloading.
<laughs> แม่งอย่างโกงไอ้เหี้ย เฮ้ยแม่งดีจริงทุกคนลองเอาไปเล่นกัน แม่งดีมาก เฮ้ยอวยมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวก็เล่นกันทั้งยกยกกันนั่นหรอก ตอนนี้เคลียร์อยู่ซีเคลียร์อยู่
Step A one two.
โอ้เอ๊ะ โอเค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  ไม่ได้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 ตานี่ผมมองแมปตลอดเลย ปื๊ดตึก
Pull them to their grave! Reeling them in!
ไปเลย
Thirty seconds left.
สวยโอ้โหแบบ We did it
One enemy remaining.
เออโห ยิงพลาดได้ไงวะนะ น้อย อุ้ยปืนสวยวะขอหน่อย ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหมาแล้ว ถ้ามันวาง skill นี่ผมจะสู้เลยนะ ปึ๊บอุ้ยโอ้ fuck
โอ้เออเออ
<laughs> ตอนนี้ถ้าถ้าถ้ารอบนี้แพ้เนี่ยเราจะไม่เราจะไม่ได้เล่นปืนเนี่ยเราจะเล่น Spectre แทนแล้วนะ ตอนนี้ตอนนี้เราต้องชนะครับผมไม่กล้าผมไม่กล้าออกไปเลยอะ
Careful C.
โอเค
No surprises.
Okay, C C C.
Block.
โอเค
Throwing net.
นี่น้ำทะเลซัดไปอีก มาดิ มันจะเกิดไหนอะ มาดิ เอาไปอีก <laughs> ไม่ต้องได้เข้าอะพวกมึง <laughs> โอ้โห ชอบว่ะ โอ้ฟัก โหมันจะเจาะมีดเหรอ มันจะวางซีไหมอะ
Thirty seconds left. Spike planted.
Come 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 come
Face your fear!
โอ้ fuck สี
I know exactly where you are.
Last player standing.
โอ้ Cypher <laughs> หลอนหลอนหลอนนี่หลอน เดี๋ยวผมว่า
Mid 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 mid.
โอเค โอเค ครับ
One enemy remaining.
Nice.
สไปสไป ซีซี
Spike down
Okay.
ซีซีลอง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 ล็อบบี้ล็อบบี้
mid.
Nice.
Yeah, yeah. มันไม่น่าเข้าแบบตรงๆอะมันกลัวน้ำทะเล ไอ้พวกนี้กลัวน้ำทะเลกลัวน้ำลึก <laughs> มันกลัวน้ำลึก ว่า
One enemy remaining.
Nice.
Spike down mid.
Yeah.
Flawless.
กู เป็น
Oh, Gecko, you talk
Defenders win.
with Gecko.
วีเอ็ก เกตัวโคตรดี พูดเลย เอาไปเล่นกันได้ทุกคนนะ